มีอาการปวดเข่าไม่ได้หมายความว่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อมไปซะทุกคน คนที่มีข้อเข่าเสื่อมจะต้องมีอาการ เริ่มจากอาการของข้อเข่าเสื่อมไม่ใช่อยู่ๆวันนี้ปวดเข่า เฮ้ย เราเป็นข้อเข่าเสื่อม อันนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าข้อเข่าเสื่อมนั้นเกิดจากข้อเข่าเนี่ยต้องรับน้ำหนักและมีการบาดเจ็บซ้ำซากจนเกิดการเสื่อมของโครงสร้างภายในข้อเข่าค่ะ ซึ่งอาการที่เกิดขึ้นในข้อเข่าเสื่อมจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป และใช้ระยะเวลานานค่ะ ดังนั้นในกรณีที่ถ้าใครใช้ข้อเข่าเยอะก็จะทำให้เกิดอาการปวดเยอะค่ะ ยกเว้นคนที่มีอาการอักเสบอยู่แล้ว จะมีอาการปวดตลอดเวลาค่ะ และสำหรับคลิปนี้ค่ะ สุจะพาทุกคนมาตรวจเช็คข้อเข่าเสื่อมด้วยตัวเองง่ายๆ ด้วย สาม อาการ สาม ลักษณะ จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย สาม อาการของข้อเข่าเสื่อมอันดับที่หนึ่ง มีอาการปวดเป็นระยะเวลานานแล้ว อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปค่ะ คนที่มีข้อเข่าเสื่อมเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆวันนี้ปวดเข่า อันนั้นคือข้อเข่าเสื่อมนะคะ จะต้องเป็นคนที่มีประวัติอาการปวดเข่ามาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว อันดับที่สอง มีอาการฝืดตึงเข่า ข้อเข่าติด เคลื่อนไหวลำบากในตอนเช้า แต่มักจะเป็นไม่เกิน สามสิบ นาทีนะคะ ถ้าใครที่มีอาการแบบนี้ที่ยาวนานมากกว่า สามสิบ นาทีนะคะ เราจะไปสงสัยโรคอื่นๆ เช่น โรครูมาตอยด์ อันดับที่สาม มีการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้ลดลงค่ะ เนื่องจากข้อเข่าเสื่อมจะส่งผลต่อการงอแล้วก็เหยียดเข่าค่ะ ทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตประจำวันได้ลำบากมากยิ่งขึ้น
ยกตัวอย่างเช่น ขึ้นลงบันไดได้น้อยกว่าเดิม เดินไกลได้ระยะทางน้อยลง สาเหตุเกิดจากอาการปวด การขัดข้อเข่า หรือกล้ามเนื้อไม่มีแรงนั่นเองค่ะ
ถัดมาค่ะ สาม ลักษณะของข้อเข่าเสื่อม อันดับที่หนึ่ง มีเสียงกรอบแกรบในข้อเข่า เนื่องจากว่าเมื่อเราขยับข้อเข่าจะมีการเสียดสีโครงสร้างภายในข้อเข่าค่ะ อันดับที่สอง มีการจำกัดการเคลื่อนไหวของข้อเข่าค่ะ ยกตัวอย่างบางคนอาจจะงอเข่าได้ไม่สุด หรืออาจจะเหยียดเข่าได้ไม่สุด เพราะรู้สึกเจ็บหรือว่ารู้สึกติดขัดค่ะ
หรือลองดูจากกิจกรรมที่เคยทำได้ แต่ปัจจุบันเริ่มทำไม่ได้แล้ว เช่น นั่งขัดสมาธิ หรือนั่งท่าเทพธิดาไม่ได้
อันดับที่สาม ข้อเข่ามีขนาดใหญ่ขึ้น เนื่องจากว่ามีการสึกแล้วก็เสื่อมของโครงสร้างเข่า ร่างกายก็พยายามที่จะซ่อมแซมสร้างกระดูกขึ้นมาเสริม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 จนข้อเข่านั้นหนาตัวขึ้นค่ะ
อีกทั้งกล้ามเนื้อที่มีการฝ่อลีบลงด้วย เลยทำให้กระดูกข้อเข่าเห็นชัดมากขึ้นค่ะ
และ สาม อาการ สาม ลักษณะดังที่กล่าวมานะคะ ยิ่งใครมีตรงหลายข้อเลย ก็ยิ่งจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นข้อเข่าเสื่อมค่ะ ใครที่ตรงกับข้อไหนบ้างอย่าลืมพิมพ์บอกด้วยนะคะ และสำหรับคนที่ตรงทั้งหมด หก ข้อเลย แสดงว่าคุณมีโอกาสเสี่ยงมากๆนะคะ ที่จะเป็นข้อเข่าเสื่อม และถ้ามีโอกาสได้ไปถ่ายฟิล์มเอ็กซเรย์ข้อเข่าก็จะมีโอกาส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่จะพบว่าข้อเข่านั้นมีการเปลี่ยนรูปและมีความเสื่อมเกิดขึ้นค่ะ สำหรับใครนะคะที่คิดว่าตัวเองมีข้อเข่าเสื่อมแน่ๆแล้ว ให้กดติดตามบ้านสูงวัยไว้เลยนะคะ เราจะพาทุกคนมาดูแลข้อเข่า และก็มีข้อเข่าที่แข็งแรงไปด้วยกันค่ะ ก่อนจากกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรัก และอยากให้เขามีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย